คลิปนี้เราอยู่ที่วัด พระธาตุขามแก่นนะครับ เข้ามาปุ๊บขวามือเนี่ยเราจะเจอ เหมือนเขาทำน้ำตกจำลองไว้เนาะ ก็น่าดูครับ น่าชม ตรงนี้ก็บอกว่าพุทธอุทยาน ภูมิพักษ์ แก่นขาม <laughs> นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆฮะ มีทางเดินบอกอยู่ ก่อนจะถึงพระธาตุนะฮะ เราต้องเดินเข้ามา อาจจะสักการะก่อนฮะ นี่พระสำหรับคนเกิดวันพฤหัส ส่วนด้านขวานี่ก็ จะเป็นองค์พระมหา จักรพรรดินะครับ ก็จะมีบท นะ คำไหว้ต่างๆเนาะ นะครับ ของหลวงปู่ดูนะ บทสวดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โซนของระฆังนะครับ ใครต้องการตีระฆัง นะ มีซ้ายขวาเลยนะฮะ ระฆังนะครับ อ่า ใครอยากมาไหว้ โอเค เราเดินไปทางซ้ายดีกว่า นะครับ ขวามือก็จะเป็นพระพิฆเนศนะฮะ ให้คนไหว้กราบไหว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่ฮะ พร้อมคำไหว้ นะครับ แล้วก็พระที่เห็นสีขาวคือพระสำหรับคนเกิดวันพุธนะฮะ อ่า ก็มาสามารถมาสักการะ มากราบไหว้ได้นะฮะ นี้เราเดินไปเรื่อยๆ ที่นี่นะฮะ อ่า ดู ระฆังนะฮะ ระฆังนี่เราแล้วก็ เคาะไปนะฮะ อ่า ผมสามลูกพอ นะครับ ก่อนที่เราจะเดิน ไปไหว้พระธาตุ แล้วก็ จริงดอกไม้ธูปเทียนก็จะมีอยู่ด้านหน้านะครับ สำหรับ เราก็จะใส่ตามศรัทธาเนาะ นะครับ ซ้ายมือก็จะไป อ่า เช่าบูชาดอกไม้นะฮะ ขวามือก็ไปไหว้พระธาตุนะครับ อ่ะ เราเดินมานิดนึงนะฮะ ก็จะเห็นพระธาตุอยู่ขวามือฮะ นี่นะครับ พระธาตุขามแก่นตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทำดีๆเหมือนผู้ชายเหรอ ทำดีเหมือนผู้หญิง
ก็จะมีคนมาเที่ยวอยู่ <laughs> เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์
ท่าเมื่อกี้เลยได้มาก
เดินมาเรื่อยฮะ นะครับ แล้วก็มาถอดรองเท้าที่นี่นะฮะ แล้วก็ เดินเข้าไปนะฮะ ข้างหน้านี่ก็จะมี เหมือนลักษณะให้เรา กล่าวคำบูชานะครับที่นี่เนาะ เราก็จะมากราบไหว้ที่นี่นะครับ แล้วก็บูชา นะคำไหว้นะฮะ อาจจะมืดหน่อยฮะ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ นะครับ พอเรากราบไหว้ที่นี่เสร็จนะฮะ เราก็จะเดินไป ยังองค์พระธาตุหลักนะครับ เพื่อ เดินนะฮะ เดิน สามรอบนะฮะ ก่อนไปก็อย่าลืมมาติด เขาเรียกว่าปิดทองนะฮะ องค์จำลองที่ก่อน องค์เล็กนะฮะ เสร็จแล้วเราก็วนซ้ายออกนะครับ สำหรับ การสักการะ ที่พระธาตุขามแก่นแห่งนี้นะฮะ เราเดินมาที่นี่ เดินมาเรื่อยก่อนนะฮะ แล้วก็ เรามาเริ่มที่ทางเข้า สำหรับทางเข้านี่ นะฮะ ผมแนะนำให้เราสวด อิติปิโสฮะ แล้วก็บทพาหงส์นะครับ เพื่อ เป็นการกล่าวคำสรรเสริญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ เราก็จะเดินแบบนี้ฮะ สามรอบ นะครับ เดินวนไปฮะ สามรอบ เดิน ทวนเข็มนะครับ เดินไปสามรอบ สวดพาหุงเสร็จแล้วก็จะมาไหว้นะฮะ เพื่อ กราบขอพรนะฮะ องค์พระ สารีริกธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับ ก่อนกลับนะครับ ใครจะขอโชคลาภขอพร นะฮะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ อะไรก็กล่าวนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมมานี่ก็เป็นเวลา บ่ายสามฮะ สามโมงนิดเนี่ยฮะ ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะฮะ นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ ก็จะมี เหล่าพุทธศาสนิกชนนะฮะ เข้ามากราบไหว้ นะครับ ตรงนี้เสียงเซียมซีนะฮะ ก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะฮะ ของ ชาวขอนแก่นนะครับ เป็นศูนย์รวมนะ ยึดเหนี่ยวจิตใจว่างั้นเถอะนะ ก็โอเคฮะ ท่านใดที่ว่างก็สามารถมา เคารพนะฮะ กราบไหว้บูชานะฮะ องค์พระสารีริกธาตุที่พระธาตุขามแก่นแห่งนี้นะฮะ ก็คงจะขอจบ คลิปเท่านี้นะฮะ ดูเป็นรอบๆก่อนนะ นิดหนึ่งก่อนจบนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ ด้านโน้นนะฮะ ด้านด้านโน้นจะเป็นเหมือนประมาณ ให้อาหารปลาป่ะเนาะ แต่ว่าผมคงไม่ได้ไปครับ เพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากเลย นะครับ โอเคฮะ คงจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอกราบมุทนาสาธุฮะ ท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ